สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ดวงประจำวันเกิดสำหรับผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ มาดามจะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง ไพ่รู้อะไร มาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันพฤหัสทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรก ได้ไพ่ Judgment Judgment หมายถึงการมีชื่อเสียงนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ใครที่ทำอะไรก็ตามทำได้ถูกต้องตามทำนองคองธรรมไม่ตุกติกไม่หมกเม็ดไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ไม่ทำอะไรที่ เอ่อ เขาเรียกว่า ไม่ซื่อสัตย์นะคะ ไม่ซื่อสัตย์ไม่มีความยุติธรรม ถ้าคนทุกอย่างทำอะไรคงคงเส้นคงวา มีความซื่อสัตย์ยุติธรรม คุณจะมีชื่อเสียง แต่ต้องบอกก่อนว่าไพ่ใบนี้บอกถึงการที่เรียกว่า ถ้าใครทำในมุมตรงกันข้ามตุกติกหมกเม็ดทุกอย่าง ไม่มีความซื่อสัตย์ไม่ยุติธรรม ทำอะไรปิดบังซ่อนเร้น หลบหลบซ่อนซ่อนไม่ถูกต้อง คุณจะถูกเปิดโปงนะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ แต่ถ้าสำหรับใครที่ทำอะไรดีมาโดยตลอดเลย จะมีชื่อเสียง จะมีคนบอกต่อ จะมีคนมองเห็น มันเป็นช่วงที่ทั้งดีก็ได้ ทั้งร้ายก็ได้ เพราะเหมือนเจอเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำดีมาตลอดเนี่ย ผลบุญก็จะส่งผลให้คุณดีขึ้น ดีมากๆยิ่งขึ้น แต่ถ้าคุณทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น เบียดเบียนผู้อื่น หรือแม้กระทั่งการที่เรียกว่า แอบทำอะไรที่มันไม่ซื่อสัตย์ มันจะถูกเปิดโปง ถึงแม้ตลอดเวลาที่ทำมาเขาจับไม่ได้ แต่คราวนี้จะถูกจับได้นะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว มีการทำอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆเองนะ มันไม่น่าที่จะนั่นไม่ได้นะคะ แก้ไขตัวเองตอนนี้ยังทัน เพราะว่าอย่าให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ถ้ามันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ย คุณจะแก้ไขตัวเองไม่ทันละ มันก็จะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นได้ จากจากสิ่ง จากสิ่งและการกระทำที่คุณกระทำ มันอาจจะมากหรืออาจจะน้อยขึ้นอยู่กับตัวบุคคลในแต่ละคนว่าทำอะไรที่มันดีหรือไม่ดีแบบไหนนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าให้ระวังเรื่องคำพูดคำจาด้วย อย่าตรงอย่าขวานผ่าซากเกินไป มันจะทำให้คนที่รับรู้รับฟังเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณพูดจาไม่เข้าหูเลย ใครที่จะพูดอะไรในในช่วง เอ่อต้องบอกว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ในช่วงเดือนนี้นะคะ พูดอะไรต้องระมัดระวังคำพูดคำจาให้มากที่สุดอย่าลืมนะ วันพฤหัสบดีปีนี้เป็นโลกาวินาศบางคนได้รับผลกระทบจากคำพูดคำจาที่เอ้ยฉันเคยพูดเล่นได้แบบนี้ แต่กลับกลายเป็นอยู่ดีๆพูดเล่นไม่ได้ บางคนเคยทำแบบนี้มาโดยตลอดไม่เคยถูกจับได้ แต่ตอนนี้จะถูกจับได้นะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง ส่วนบางคนที่ทำดีมาโดยตลอดผลบุญจะส่งเสริมให้คุณดีขึ้น แต่คำว่าโลกาวินาศมันก็จะต้องเกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ไพ่ใบต่อมาโอ <coughs> ได้ไพ่สิบดาบ ไพ่สิบดาบไม่อยู่ติดกับ Judgment นั่นหมายถึงว่าอย่างที่มาดามพูดไป ใครที่ทำอะไรที่มันมีการไม่ชอบมาพากลนะคะทำอะไรที่มันไม่ไม่ถูกต้อง ปิดปิดบังบังหลบหลบซ่อนซ่อน <coughs> หรือทำมาแล้วไม่เคยมีใครจับได้ ระมัดระวังคนใกล้ชิดคุณนั่นแหละ ที่จะเป็นคนเปิดโปงคุณ จะเป็นคนทำร้ายคุณ รู้ทั้งรู้ว่าบางทีคนนี้เรามีความรู้สึกเอไม่น่าไว้ใจนะคะ แต่ว่ามันสายไปแล้วไง เพราะว่าเหมือนเขารู้เรื่องของเราหมดแล้ว ดังนั้นน่ะ ถ้าถอนตัวได้หรือหยุดได้ควรหยุด ไม่งั้นคุณก็จะต้องถูกทำร้ายแน่นอน อีกอย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี้ยอย่าอารมณ์ร้อนนะ อย่าอารมณ์ร้อน อย่าหงุดหงิดวู่วามง่ายเกินไปคำพูดคำจามันจะส่งผล อารมณ์มันจะส่งผลไปที่คำพูดเรา มันจะทำให้คำพูดเราอ่ะยิ่งดูไม่น่าฟังหนักเข้าไปใหญ่ อย่าใช้คำพูดแรงๆ อย่าพูดหรืออย่าเอ่ออย่ามีปากเสียงกับใครตอนที่เรากำลังอารมณ์ขึ้นมากๆ เพราะเหตุผลของคุณจะไม่มีคุณจะกลายเป็นเหตุผลของตัวเองคนเดียว มันจะเป็นเหตุผลส่วนตัวที่ไม่ใช่เหตุผลที่ยอมรับได้สำหรับคนอื่น เพราะฉะนั้นน่ะตั้งสติก่อน ในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีระวังเกี่ยวกับเรื่องเลือดตกยางออก บางคนมีเกณฑ์เรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้น บางคนก็มีเกณฑ์ของการที่จะผ่าตัดเกิดขึ้น ส่วนบางคนก็มีความเครียดนะ มีความเครียดปวดหลังบ่าไหล่เอวสะโพกต้นขา หรือแม้กระทั่งปวดหัวเป็นไมเกรนก็มีเกณฑ์ที่จะต้องไปฝังเข็มนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะแก้เคล็ดนะ แก้เคล็ดด้วยการไปฝังเข็มก็ได้ หรือใครที่มีเรื่องที่จะศัลยกรรมก็ไปศัลยกรรมซะ หรือใครที่มีเรื่องที่จะต้องไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพซะ หรืออาจที่จะบางคนมีเกณฑ์หมอนัดผ่าตัด ผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่ได้หมดเลยนะ เป็นการแก้เคล็ดนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ Lover Lover ในที่นี้เขาบอกว่าจริงๆในช่วงเนี้ยผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีคุณมีเสน่ห์นะ จะเจอคนถูกอกถูกใจเข้ามา แต่จะเป็นคนอารมณ์ร้อนเจ้าอารมณ์นะคะ เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นคู่สร้างคู่สมหรือเจ้ากรรมนายเวรของเราก็ว่าได้ ถ้าเกิดว่าเราสร้างกรรมดีกับเขามาเขาเปรียบเสมือนคู่สร้างคู่สม แต่ถ้าเรามีมีเวรมีกรรมร่วมกันมา มันเหมือนเป็นช่วงของการที่เรียกว่าคุณกำลังจะเจอเจ้ากรรมนายเวร ใครที่บางที เคยมีเจ้ากรรมนายเวรอยู่แล้วจากการมีคู่ครองนะคะ เพราะว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีค่อนข้างดื้อไม่ค่อยฟังใคร เชื่อมั่นตัวเองสูง บางครั้งบางทีการเลือกคู่ไม่ฟังคำพูดของคนอื่น เชื่อมั่นในตัวเองเปรียบเสมือนคุณเจอเจ้ากรรมนายเวร เพราะว่าอะไรบางทีเจอคู่ดีถือว่าเป็นเอ่อ คู่บุญ แต่ถ้าเกิดคุณเจอคู่ไม่ดีถือว่าเป็นคู่เวรกรรมกับเรา เมื่อหมดเวรหมดกรรมก็จะไปจากกัน ดังนั้นในใน ช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ยคุณจะมีคนเข้ามาเพราะเป็นจังหวะที่มีเสน่ห์ของคุณ เป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่ามีคนเข้ามาสามารถ อุ้มชูอุปถัมภ์คุณได้นะ เพียงแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเยอะแยะมากมาย ถ้าคุณเดือดร้อนก็สามารถช่วยเหลือคุณได้ แต่เขาเป็นคนเจ้าอารมณ์ พูดจา เขาเรียกว่าปากค่อนข้างร้ายนะ แต่จิตใจดีนะคะ ในที่นี้มาดูไพ่ใบต่อมาได้ไพ่เด็กเหรียญ เด็กเหรียญในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณจะหมดไปกับลูก ใครที่มีลูกหมดกับลูก ใครที่ไม่มีลูกเป็นโสดอยู่คุณจะหมดกับตัวคุณเอง เพราะคุณจะมีความคิดความอ่านของความเป็นเด็ก คืออยากได้อะไรจะซื้อเลยโดยไม่คำนึงว่าการเงินรายรับรายจ่ายของเรา มัน balance กันไหม มันไปได้ตลอดรอดฝั่งชนเดือนไหม อยากได้ฉันซื้อนะ ซื้อในสิ่งที่ เอ่อ สิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชอบ โดยที่บางทีซื้อแล้วไม่รู้จะเอามาทำอะไร แล้วเวลาซื้อไม่ซื้อหนึ่งด้วยนะ ซื้อเบิ้ลเป็นสองเลย ซื้อเป็นคู่คู่มา มาดามก็ติดนิสัยนี้นะ เพราะว่าในจิตใต้สำนึกของมาดามมีเลขหก มีเลข Lover อยู่ มันจึงทำให้ เวลามาดามซื้อของเนี่ยจนแม่ค้าจะรู้เลย ใจนะมันต้องใช้แค่หนึ่งแต่เวลาซื้อจะซื้อสองเพราะมีความรู้สึกว่าซื้อหนึ่งมันน้อยเกินไป แล้วพอซื้ออีกอันหนึ่งก็คืออีกอันหนึ่งกินอีกอันหนึ่งทิ้ง มันกินไม่หมด หรือไม่ก็ให้คนอื่น แบบประมาณนี้ ถ้าซื้อเสื้อผ้าก็เหมือนกัน สั่งตัวเดียวมันก็แลดูน้อยก็สั่งสองตัว อย่างเงี้ยทุกครั้งเลย ทั้งๆที่บางทีก็ห้ามใจตัวเองนะ เนี่ยผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ยใช้เงินเหมือนเด็ก ใช้เงินแบบไม่ได้คิด แต่ถ้าคนที่มีลูกมีหลานก็จะหมดไปกับเด็ก หมดไปกับลูกมั่ง หรือบางทีก็หมดไปกับหลานบ้าง มาดูไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้ แปดเหรียญแปดเหรียญในช่วง ช่วงเริ่มสักประมาณหลังวันที่สิบมิถุนาไปเนี่ย การงานของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ล้นมือเลยนะ เพราะฉะนั้นงานจะเข้ามาดี คุณจะต้องเตรียมความพร้อมให้ดี จะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น จะมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้น การงานค่อนข้างโดดเด่นมากเลยทีเดียวสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะ การงานดีการเงินมันก็จะดีไปด้วย เพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือนอาจจะการงานยังกระท่อนกระแท่นระมัดระวังการทำงานที่อาจจะมีคนอิจฉาริษยาและใส่ร้ายป้ายสีคอยแทงข้างหลังเราอยู่ก็มีด้วยเช่นกัน แต่โชคดีที่คุณมีคนเอ่อส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่ลับๆ อาจจะมีเจ้านายหัวหน้างานด้วยคุณมีนิสัยเหมือนเด็ก คือ ดูอ้อนผู้ใหญ่ ดูอ่อนน้อมถ่อมตน แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ใช้จ่ายเหมือนเด็กด้วยเช่นกันในการงานจัดว่าเริ่มดีแต่ต้องดีหลังวันที่สิบมิถุนาไปแล้วนะคะ เป็นงานที่เกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดหรืองานที่จะต้องมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆ บางคนทำงานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดคำจาอย่างเช่นเป็นครูบาอาจารย์ เป็นเอ่อนักการพูดต่างๆ เป็นเซลล์ เป็น ไกด์ เป็นล่าม เป็นมัคคุเทศก์ เป็นที่ปรึกษา หรือแม้กระทั่งเป็น เอ่อ อะไรอ่ะ โฆษก พิธีกร งานอะไรที่เกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดการไป present งานต่างๆ เขาบอกว่างานของคุณจะก้าวหน้าถึงถึงโอกาสที่ถ้าใครทำงานประจำก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวหรืองานเอ่อฟรีแลนซ์ต่างๆนะคะ เขาบอกว่างานของคุณค่อนข้างที่จะก้าวหน้านะ ในช่วงเดือนมิถุนายนประมาณกลางๆเดือนอะสักประมาณกลางๆเดือน จะก้าวหน้าจะมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้น จะเขาเรียกว่าจะมั่นคงมากยิ่งขึ้น จากคำพูดคำจาจากการกระทำของคุณ แต่เป็นงานที่บางทีไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะ ไม่ได้อยู่ติดที่นะ รู้จักอ้อนให้เป็น รู้จักใช้คำพูดให้เป็นเนี่ย จะยิ่งส่งผลที่ดีให้กับตัวคุณ อย่าใช้คำพูดแรงๆ การที่เราก้าวหน้าก้าวไกลมักมีคนหมั่นไส้ ระวังการถูกแทงข้างหลังที่เราอาจจะรู้ตัวคน ว่าคนนี้คอยใส่ร้ายเรา คอยแทงข้างหลังเรา สิ่งที่สำคัญคือ เมื่อรับรู้แล้วต้องมีสติ อย่าไปชน อย่าไปโต้ตอบ ยิ่งอิจฉาเรามากแค่ไหน เรายิ่งทำให้โดดเด่นให้มากแค่นั้น เขาก็ตายด้วยคำพูด ด้วย ด้วย ด้วยความรู้สึกของเขาเอง ไม่ต้องไปโต้ตอบ ไม่ต้องไปทำให้คนมองว่า โห แรงจังเลย เป็นคนพูดจาแบบนี้เหรอ ดูไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาก็ชอบคนแรง คนไม่ชอบคนแรงก็มีนะ เพราะฉะนั้นน่ะ เราเดินสายกลางดีกว่า ถ้าเราโดนหนักๆจริงๆ แบบที่คนมองเห็นว่า เฮ้ย ทนอยู่ได้ยังไง อะไรแบบเนี้ย อ่ะ เราค่อยชนไปบ้าง เราก็ชนแบบนิ่มๆ ไม่ต้องชน ไม่ต้องชนแบบหยาบคาย แล้วจะทำให้คนเขารู้สึกว่า อือหือ เวลาชนทีก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะ คำพูดน่ะ จำตามจริงไม่ต้องมีคำหยาบหรอก ชนด้วยคำสุภาพเนี่ย เจ็บลึกยิ่งกว่าคำหยาบคายอีกนะคะ อ่ะ ต่อมาไพ่ใบต่อมาได้เจ็ดเหรียญ เอ้ย เจ็ดดาบ เจ็ดดาบในที่นี้เขาบอกว่าใช้ไหวพริบปฏิภาณในความสามารถของตัวคุณ คุณเป็นคนที่ถูกมองว่าเป็นคนเจ้าเล่ห์นะ ถูกมองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีไหวพริบปฏิภาณที่ดี เพราะฉะนั้นใช้ไหวพริบปฏิภาณในการทำงาน จะส่งผลทำให้คุณก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในที่นี้เขาบอกว่าต้องระมัดระวังด้วย ระวังการถูกขโมยไอเดีย ระวังการถูกขโมยเอ่อความรู้ความ ความสามารถต่างๆของคุณ และที่สำคัญ ใครที่มีคนเข้ามาจีบ ใครที่มีคนมาพูดมาคุยด้วย แล้วยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์แบบชัดเจนว่า เอ้ย ประกาศตัวให้รู้อันนี้แฟนฉันนะ อันนี้ เป็นคนของฉันนะ เพียงแต่พูดแต่คุย แต่บางทีคนก็พอจะรู้อยู่แล้วว่า อ่ะ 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 คนนี้จีบกัน ต้องระวังจะมีคนมาแย่งนะคะ จะมาแย่งกันแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นจะแย่งสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันขึ้นอยู่กับที่ตัวคุณ เพราะตัวคุณน่ะต้องมีลูกอ้อนลูกชนให้เป็น ในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีอ่ะ อ้อนก็เป็นแรงก็ได้ ดังนั้นน่ะต้องรู้วิธีที่จะทำว่าควรจะทำแบบไหน อะไรควรอ้อน อะไรควรแรงนะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังด้วยสำหรับบางคนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ บางคนต้องระมัดระวังเรื่องทรัพย์สินด้วยนะ จะมีการถูกขโมยลักเล็กขโมยน้อย อย่างเช่น บางทีเราเคยวางของไว้แบบนี้มันไม่หาย แต่ในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี้ยอาจจะถูกคนหยิบไปโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ โดยที่เราหาตัวคนที่เอาไปไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะต้องระมัดระวังการถูกขโมยไอเดีย การถูกลักเล็กขโมยน้อย เอ่อ มาถูกหยิบไป หรือบางคนต้องระวังอาจจะมีขโมยเข้าบ้านได้นะคะ หรือต้องระวัง เอ่อ เขาเรียกว่า ระวังคนใกล้ชิด หรือระวังคำพูดคำจาของคนบางคนที่ขโมยกันแบบซึ่งซึ่งหน้าก็คือ ขอยืมแล้วไม่ได้คืนนะคะ ต้องระวังตรงนี้ด้วย อันนี้เรียกว่าขโมยซึ่งหน้าเลย เพราะว่าเราให้เขาอะแล้วรับปากว่าจะคืนไม่คืนนะคะ ไพ่ใบต่อมา อืม ในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี้ยก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะ จะมีเกณฑ์ของการเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรที่แบบหนักหนาที่จะต้องหมดเงินหมดทองเยอะ แต่มันจะเสียเวลาในการทำงานของคุณ ในช่วงเนี้ยต้องบอกเลย เนี่ยตอนเนี้ยคือวันเนี้ยที่นั่งอัดคลิปเนี่ย คือต้องอัดให้จบนะ เพราะมันอัดมาแล้ว มันก็เหลือวันพฤหัสศุกร์เสาร์อีกสามวันก็จะจบคลิป แล้วมันก็หมดคลิปที่จะลงแล้วพอดีด้วย ก็เลยต้องอัด แต่มาดามไม่สบาย ตอนนี้ไอหนักมาก ไม่รู้เลยช่วงนี้โควิดระบาดเดี๋ยวจะต้องตรวจดูเหมือนกันกลัวอยู่เหมือนกันเพราะกลัวติดหลานแต่น่าจะเป็นไข้หวัดธรรมดาเพราะว่ามาดามต้องไปดูแลป้าที่ป่วยติดเตียงแล้วเวลาบ้านอยู่คนห่างกันไปประมาณสองซอยขี่จักรยานไปพอไปถึงปุ๊บป้อนเสร็จปุ๊บฝนตกหนักไอ้เราก็ขี้เกียจอยู่ตรงนั้นก็กลับบ้านขี่จักรยานตากฝนกลับบ้านแล้วเป็นอย่างเงี้ยบ่อยครั้งมากนี่ฝนเพิ่งจะหยุดไปได้แค่วันสองวันแต่เขาก็บอกแล้วว่าโดนฝนช่วงนี้เหมือนรับไอสารเคมีต่างๆบนอากาศเราก็นะมันเริ่มอยู่ดีๆก็คันคันคอพอเจ็บคอหนักเข้าเริ่มเอ้ไอไอหนักเข้าเริ่มเจ็บคอละเริ่มเสียงเปลี่ยนละเริ่มเพลียวันนี้เพลียมากเพราะฉะนั้นตอนต้นต้นคลิปเห็นไหมจะพูดแบบเหมือนลวนๆหน่อยคือมันสติไม่เต็มร้อยนะคะเพราะฉะนั้นต้องขออภัยด้วยนะถ้าเกิดมันมีอะไรที่ผิดพลาดดังนั้นผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีก็ต้องระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยที่มันเป็นแบบเนี้ยคือมันไม่ได้เป็นหนักหนา <coughs> มันเป็นพอทำงานได้แต่เราทำงานได้แต่สติเรามันไม่เต็มร้อยไงมันก็จะทำให้เราอ่ะอยากนอนอยากพักมันก็จำเป็นที่จะต้องนอนต้องพักนะเพราะบางอย่างการเป็นไข้หวัดต้องพักผ่อนเยอะๆร่างกายมันจะต้องร่างกายมันถึงจะฟื้นตัวดังนั้นนะผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีใครที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำหรือใครที่ทำงานใช้สมองมากเกินไปทำงานหนักมากเกินไปพักบ้างควรมีวันหยุดบ้างไม่งั้นคุณอาจจะต้องหยุดพักยาวเพราะว่าบางทีถ้ามันเป็นไข้หวัดใหญ่ขึ้นมาเนี่ยคุณต้องหยุดพักยาวจริงๆเพราะมันลุกไม่ไหวนะคะดังนั้นอะมาดูไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สองดาบอืมย้ำอีกนิดพฤหัสบดีปีนี้มันโลกาวินาศถ้าไม่มีเรื่องเสียเงินเสียทองก็จะมีเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าไม่มีเรื่องเสียเงินเสียทองกับเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะมีการถูกแทงข้างหลังเกิดขึ้นเพราะมันเป็นโลกาวินาศจะถูกอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับบางคนบางคนโชคร้ายหน่อยเคราะห์ซ้ำกรรมซัดโดนครบหมดทุกอย่างแต่บางคนก็โดนแค่เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะระมัดระวังไว้อย่างเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยน่ะเราก็ดูแลเรื่องสุขภาพแต่บางทีมันก็ดูแลยังไงมันก็ถึงเวลาเป็นมันก็ต้องเป็นส่วนระวังเรื่องการที่จะถูกทำร้ายถูกแทงข้างหลังอันเนี้ยบางทีอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องไม่มีเรื่องที่ให้ใครเขามาคอยจ้องจับผิดและแทงข้างหลังเราได้อันเนี้ยมันถึงจะรอดนะคะเพราะว่าถ้าเราทำดีมาตลอดนะจะเอาอะไรมาแทงข้างหลังใช่ล่ะจะไปใส่ร้ายป้ายสีทุกคนก็มองเห็นว่าฉันเป็นคนทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะก็แทงเราไม่ได้ละแต่เรื่องเอ่อการถูกเอารัดเอาเปรียบลักเล็กขโมยน้อยถูกเอ่อ ขโมยไอเดียขโมยความคิดเราหรือถูกขอหยิบขอยืมอันเนี้ยอยู่ที่ตัวเรานะว่าเราอะ จะระมัดระวังได้มากน้อยแค่ไหนไพ่ใบไพ่ใบต่อมาไพ่สองดาบบอกถึงการที่เรียกว่าเป็นช่วงลังเลในช่วงปลายเดือน ปลายเดือนมิถุนาเนี่ยหลังวันที่ยี่สิบไปแล้วมันจะเกิดความลังเลรู้สึกว่าจะเอายังไงดีกับสิ่งที่กำลังกระทำอยู่ กับงานที่กำลังกระทำอย่างล้นมือหรือบางทีบางคนงานก็ล้นมืออยู่แล้วคุณก็อาจที่จะทำงานออนไลน์เพิ่มหรือบางคนทำงานออนไลน์อยู่แล้วก็เกิดความลังเลว่าเอ้ยงานที่ฉันทำอยู่ต้องออกไปพบปะเจอเจอผู้คนนะกับฉันนั่งทำงานออนไลน์อยู่กับบ้านมันจะดีกว่าไหมเกิดความลังเลมาดามแนะนำทำทั้งสองอย่างไปเถอะอย่าไปฟังคำยุแย่ของใครว่าโอ้ยเหนื่อยเปล่านั่งทำอยู่กับบ้านจริงๆถ้าเราออกสู่สังคมข้างนอกคนรู้จักเราเยอะหน้าที่การงานเราจะก้าวหน้ามากยิ่งกว่าที่การที่เรานั่งจุ้มปุ๊กอยู่กับที่นะคะ <coughs> ไพ่ใบต่อมาได้อัศวินถ้วยอัศวินถ้วยก็บอกว่าเป็นช่วงที่ดูเหนื่อยๆหน่อยนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงปลายๆเดือนเกิดความลังเลเกิดความรู้สึกว่า จะทำต่อหรือพอแค่นี้ขี้เกียจไม่อยากจะทำมันจะเกิดความ อัศวินถ้วยเนี่ยเกิดการรู้สึกอยากหยุดชะงักอยากพักมันเหนื่อย มัน อ่อนไหวง่ายในด้านอารมณ์เซนซิทีฟง่ายอะไรมากระทบใจนิดหน่อยก็จะ รู้สึกน้อยอกน้อยใจละแต่เป็นช่วงที่มีเสน่ห์นะมีความรักเข้ามาตั้งแต่ต้นต้นเดือนมาละ ในปลายเดือนก็ยังบอกอยู่ว่าความรักก็ยังคงมีอยู่เพราะว่าเป็นจังหวะที่มีเสน่ห์เพียงแต่ว่าความรักที่เข้ามาสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงพอเริ่มปลายเดือนคุณจะเริ่มรู้สึกเกิดความลังเลไม่มันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ คนที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยไว้ใจได้ไหม เจ้าเล่ห์หรือเปล่ามีเล่ห์เหลี่ยมกับเราหรือเปล่าหรือเป็นคนที่ เป็นคนดีหรือไม่ดีไม่แน่ใจเกิดความลังเลเกิดขึ้นจึงทำให้คุณเนี่ยชะลอหรือชะงักไว้ก่อนกับเรื่องความรักแต่ก็ยังพูดคุยอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์อะไรยังขอพิจารณาอยู่อีกหน่อยนึงก่อนเพื่อป้องกันการผิดพลาดไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่สามเหรียญไพ่สามเหรียญเขาบอกว่าเมื่อเหมือนเหมือนเราหยุดพักสติเราไปสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการงาน มันก็จะทำให้เหมือนเราได้ชาร์จแบต พอเราได้ชาร์จแบตปุ๊บเนี่ยเราก็จะลุกขึ้นฮึดสู้กับเรื่องงานขึ้นมาใหม่ ความมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะความฉลาดความเก่งเฉพาะทางของคุณน่ะมันมีความโดดเด่นอยู่แล้วดังนั้นน่ะจึงมีคนสนใจในสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าคุณจะเก่งงานด้านใดก็ตามคุณมีความเก่งที่มันเฉพาะทางในเฉพาะทางที่คุณเรียนมาหรืออาจจะบางทีสิ่งที่คุณเก่งไม่ใช่สิ่งที่คุณเรียนด้วยซ้ำบางคนเก่งในสิ่งที่ไม่ได้เรียนมา แต่บางคนก็เก่งในสิ่งที่เรียนด้วยและสิ่งที่ไม่ได้เรียนด้วย เป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้อย่างรวดเร็ว คุณก็สามารถเอาสติปัญญาเอาความรู้ ความฉลาด <coughs> ความเก่งเฉพาะทางของคุณที่มีกี่ด้านก็ตาม ซึ่งเรียกว่าการงานของคุณจะเริ่มดีมากยิ่งขึ้น เหมือนเราชาร์จแบตไปละ มีคนสนใจงานคุณมากยิ่งขึ้น ในช่วงปลายปลายเดือนหลังวันที่ ยี่สิบ ไปแล้วสักประมาณวันที่ ยี่สิบห้า อะไรประมาณอย่างเงี้ย แล้วงานจะก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วนะคะ ประสบความสำเร็จไปตรงตามเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว มีคนช่วยเหลือผลักดันคุณนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะในแต่จริงๆแล้วคนที่จะช่วยเหลือตัวคุณได้ดีที่สุดคือตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความสามารถ มีความฉลาดแยบยล มีความคิดอะไรที่ เอ่อ เขาเรียกว่าล้ำอะ ทำให้คนอื่นเลียนแบบได้ยาก แต่ก็ต้องระวัง อย่าประมาท อย่าเชื่อใจคนมากไป จะถูกล้วงความลับได้ ดังนั้นน่ะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี้ย เขาบอกว่ามีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลได้อย่างรวดเร็ว ทำอะไรต้องมีความขยันขันแข็งกระตือรือร้น อย่า เอ่อ อย่าขี้เกียจ อย่ารักสบายมากเกินไป แต่ถ้าช่วงที่มันรู้สึกท้อบ้าง อยากพักบ้าง อ่ะพักได้นะ สักวันสองวัน เพื่อที่จะเรียกกำลังคืนกลับมา แล้วคุณลุกขึ้น ฮึดสู้ทำใหม่ บอกได้เลยว่าไปได้อย่างรวดเร็ว และถึงเป้าหมายที่คุณคาดหวัง คาดหวังเรื่องการเงินก็จะได้เงิน เงินก็จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว คาดหวังเรื่องการงาน งานก็จะมีคนติดต่อเข้ามาเยอะแยะมากมาย คาดหวังเรื่องความสำเร็จ เรื่องเป้าหมายต่างๆที่ตั้งเป้าเอาไว้ก็จะไปสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน ใบไพ่ใบสุดท้ายไพ่สรุป ไพ่สรุปได้ห้าถ้วย ได้ห้าถ้วยอย่าตั้งเป้าอะไรมากเกินไปหรือสูงเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน อย่าตั้งเป้าสูงเกินไปจนมองไม่เห็นความสำเร็จของตัวเอง จริงๆแล้วมันประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเกิดเราบางทีบางอย่างเราเพิ่งเริ่มต้น มันอาจจะประสบความสำเร็จที่บางทีเราตั้งไว้สักประมาณสิบ แต่มันสำเร็จไปสักสี่หรือห้าเงี้ย มันไม่ใช่ไม่สำเร็จนะ มันก็สำเร็จนะ เพียงแต่ว่าเป้าที่ได้มันไม่ไม่ตรงตามเป้าหมาย มันได้สักเท่านี้ก็ถือว่าดีดีกว่าไม่ได้ แต่หลังจากนี้ไปมันน่าที่จะดีขึ้น ถ้าเราพยายามไม่ท้อซะก่อน เพราะว่าไพ่ห้าถ้วยเนี่ยบ่งบอกถึงความสำเร็จกำลังรออยู่ข้างหน้า ถ้าเราไม่ท้อซะก่อนนะคะ และเป็นความสำเร็จที่จะมีคนที่อายุมากกว่า คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณด้วย ดังนั้นถ้าคุณไม่ท้อสำเร็จออกมาแล้วได้แค่เพียง ได้น้อยเกินไปจากเป้าหมายที่คาดหวังก็ไม่ต้องไปท้อมัน พยายามต่อเดี๋ยวจะได้ดีมากยิ่งกว่านั้น อย่าลืมนะ ไพ่ใบสุดท้ายของคุณคือแปดไม้เท้า แต่ไพ่ใบใบนี้คือไพ่สรุปนะคะ แปดไม้เท้าบอกถึงการที่เรียกว่าสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นรอบเดือนมิถุนายนเนี้ยคุณอาจจะสำเร็จแค่นี้พึงพอใจไปเถอะ ส่วนเรื่องการเงินอย่าไปตั้งเป้าสูงว่าฉันจะต้องได้เงินต้องมีรายได้เท่านั้นเท่านี้เพราะฉันมีภาระที่ต้องต้องรับผิดชอบเยอะ เอาเป็นว่าก่อนหน้านี้ได้รับเท่านี้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้รับเท่านี้ เดือนนี้ได้เท่านี้ถือว่าดีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะให้ดูดูเทียบกับเดือนที่ผ่านมา ถ้ามันดีกว่าเดือนที่ผ่านมา ไม่ใช่ต้องเอาตรงเป้าที่ว่าโอ้ฉันตั้งเป้าไว้สูงปี๊ดเลยเพราะฉันมีภาระต้องรับผิดชอบเยอะ อันเนี้ยมันจะไม่ตรงแหละ มันจะไม่ได้ตามเป้าหมายแน่นอน ส่วนเรื่องความรักอย่าสเปคสูงเกินไป เพราะฉะนั้นอ่ะอย่างข้อกำหนดว่าจะต้องมีข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าผิดเพี้ยนไปข้อใดข้อหนึ่ง ผิดแค่เพียงข้อเดียวฉันก็ไม่เอา อันเนี้ยบางทีอ่ะถ้าบางอย่างข้อที่มันผิดเพี้ยนไปเนี่ย มันเป็นข้อที่ไม่รุนแรง ไม่หนักหนาสาหัสสามารถมามาแก้ไขกันได้ เราก็ต้องพูดต้องคุยกันแล้วคุณจะเจอคนที่ดี ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ไม่ใช่ว่าคนที่เข้ามาจะเป็นคนไม่ดีซะร้อยเปอร์เซ็นต์คนดีก็มี คนเจ้าเล่ห์ก็มี มันขึ้นอยู่กับตัวคุณ แต่ถ้าบางคนบอกว่ามีคนจีบอยู่แค่เพียงคนเดียว คนจีบอยู่แค่เพียงคนเดียว เขาอาจจะเป็นคนเจ้าเล่ห์ในสายตาของคนอื่น ในด้านหน้าที่การงานของเขาก็ได้ แต่เขาอาจจะไม่เจ้าเล่ห์กับเราก็ได้ เพียงแต่เขาชอบให้คนที่แบบว่าดูอ้อนๆ ดูทำตัวน่ารักนะคะ ดูเป็นเด็กสำหรับเขา เขาชอบแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักวิธีที่จะใช้ แล้วก็ต้องรู้จักพูดคุย ถึงแม้เราจะมีนิสัยทำตัวเหมือนเป็นเด็ก แต่เราต้องมีแฝงความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในใจเราว่า กฎกติกาที่เราตั้งไว้ในใจเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ถ้าเขาขาดข้อใดข้อหนึ่ง หาช่องหาช่วงเวลาหาจังหวะที่จะพูดคุยกันแล้วปรับเปลี่ยนแก้ไข คุณก็จะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจ ไม่มีใครหรอกถูกใจเราตั้งแต่ก้าวแรกที่ก้าวเข้ามา มันต้องมามาปรับเปลี่ยนกันที่หลังด้วยกันทุกคู่นะคะ เพียงแต่ว่าก้าวเข้ามาในชีวิตเราแล้วพูดให้ตายยังไงมันก็ไม่ปรับเปลี่ยน เตะมันออกจากชีวิตไปเลยค่ะ เสียเวลาเปล่านะคะ คนที่เขาสามารถเปลี่ยนเพื่อเราได้ยังมีสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพก็อย่างที่มาดามบอกเอาระวังเรื่องเลือดตกยางออกสักนิดนึงนะ อาจจะถูกของมีคมทิ่มแทงบาดได้ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการฝังเข็มอย่างที่มาดามพูดไปแล้วในตอนต้น ระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตาด้วยนะนะคะ ใครที่ใช้สายตามากๆ จะมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับสายตาทั้งสองข้าง จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีแล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลไพ่โคโคโลโนทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนกันได้สำหรับเอ่อไพ่ศาสตร์ไพ่ญี่ปุ่นไพ่โคโคโลโนศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลกเป็นศาสตร์ที่มาดามคิดค้นขึ้นเอง มาดามกำลังจะเปิดสอนคอร์สพิเศษนะคะ ที่โรงแรมเมเบิลโรงแรมเมเบิลอยู่ตรงถนนศรีนครินทร์ใกล้ๆกับถนนบางนาตราดกมที่ สี่จุดห้า เราสามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาลงที่สถานีวัดศรีเอี่ยม ออกจากสถานีแล้วมองไปฝั่งตรงกันข้ามกับวัดศรีเอี่ยม คุณจะเห็นโรงแรมเมเบิลเลยนะคะ ก็นิดเดียวเองก็เดินไปเดินก็ได้ หรือจะนั่งมอเตอร์ไซค์วินตรงนั้นไปก็ได้ ก็สำหรับใครที่สนใจเรียนต้อง เอ่อ จองคิวเข้ามานะ รับแค่เพียง สามสิบ คิวเท่านั้น สอนวันเดียวจบ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ในเดือนกรกฎาคม อาจจะเป็นอาทิตย์ต้นเดือนหรืออาทิตย์ปลายเดือนก็ได้ จะสอนไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ เพราะว่าเผื่อคนที่ทำงานจะได้สามารถลงเรียนได้ รับแค่ สามสิบ คนเท่านั้นนะคะ สนใจรีบๆทักเข้ามา อยากรู้รายละเอียดว่าค่าใช้จ่ายอะไรยังไงเท่าไหร่ ย้อนกลับไปดูที่คลิป เอ่อ พยากรณ์ดวง สิบสอง ราศีกับเลขมงคลนะคะ เลขมงคล สิบสอง ราศี ของเดือนมิถุนายนเนี่ยค่ะ ตอนท้ายคลิปเลยนะคะ จะมีบอกรายละเอียดสำหรับคลิปนี้ ใครที่สนใจอยากจะดูดวงกับมาดาม ทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครู หรือจองคิวดูดวงกันได้สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ